ชนโครมมีรถกระบะขับเสียหลักข้ามเลนมาตัดหน้ารถของหลวงปู่ศิลาชนสนั่นก่อนหน้านั้นหลวงปู่ได้กำชับให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะไปเช็คช่วงล่างโดยเปลี่ยนโช้ครถทั้งหมดต่อมานายจารุวัฒน์ภูมิเขียนอายุ สามสิบห้า ปีคนขับรถของหลวงปู่ศิลาโดยนายจารุวัฒน์เล่าว่าตนเองได้ขับรถเบนซ์ทะเบียน หกกทเก้าห้าเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานครพาหลวงปู่เดินทางออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประมาณ สามสิบ นาทีวิ่งถนนสายกาฬสินธุ์ มุกดาหารพอมาถึงจุดเกิดเหตุเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีช่วงบริเวณบ้านภูเขาทองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด เดชตนเองก็ได้คุยกับหลวงปู่ว่าบ้านภูเทิงขางเทิงขาอยู่เขตอำเภอไหน หลังจากคุยกันเสร็จก็มีรถกระบะขับเสียหลักข้ามเลนมาตัดหน้ารถของหลวงปู่ศิลาตอนนั้นตนเองรู้สึกตกใจมากแต่หลวงปู่ก็บอกว่า ให้ขับรถรีบๆโดยพูดเป็นภาษาอีสานว่าฟ้าวฟ้าวแล้ว ตนก็ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้นจนรถพ้นจากรถกระบะคันดังกล่าวก่อนที่หลวงปู่จะถามด้วยความเป็นห่วงว่ามีใครเป็นอะไรไหมแล้วในความโชคร้ายก็มีความโชคดีคือรถนำขบวนหลวงงอปู่เป็นรถกู้ภัยของมูลนิธิหลังปู่มหาศิลป์สิริจันโทฮงเต็กเสียงตึงอำเภอเขาหลังเกิดเหตุรถกู้ภัย จึงได้กลับรถเพื่อมาช่วยเหลือรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุและโชคดีที่คนขับรถกระบะคันดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแต่สภาพรถกระบะพังเสียหายทั้ง คันหลังจากที่เจ้าที่กู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว ก็ได้นำส่งโรงพยาบาลจากนั้นตนเองก็ได้พาหลวงปู่เดินทางมางานเจริญพระพุทธมนต์ต่อไปนายจารุวัฒน์ยังกล่าวอีกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์หลวงปู่ได้กำชับให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะไปเช็คช่วงล่างโดยเปลี่ยนโช้ครถทั้งหมดเพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานและรถก็ยัดงอไม่ได้มีการทดสอบเลยหลังจากที่ซ่อมเสร็จก็นำมาใช้งานในวันนี้พาหลวงปู่มางานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหินบ้านทุ่งกระเดาอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็เจอกับเหตุการณ์การดังกล่าวสำหรับตนเองนั้นเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่จึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มาได้เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์เพราะในรถนั้นมีพระของหลวงปู่ตั้งอะ อยู่หน้ารถที่เพิ่งนำมาวางไว้เมื่อเช้าและตนเองก็แขวนพระของหลวงปู่ติดตัวตลอดเวลาด้วยนี่คือบางส่วนของเรื่องเหนือคำอธิบายที่ได้เกิดกับหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทพระเกจิดังเมืองกาฬสินธุ์สำหรับท่านที่สนใจศึกษาประวัติท่านในเว็บสนุก ดอทคอม เล่าไว้ดังนี้หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทแห่งสวนสงแก่วัดโพธิสะอาดต่อเชียงเครืออำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์มีนามเดิม ชื่อศิลานิวจันทร์เกิดเมื่อ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นพระเกจิเรืองวิทยาคมอีกรูปหนึ่งแห่งอภาคอีสานมีวัดปฏิบัติดีสมถาเรียบง่ายเสมอต้นเสมอปลายได้รับความเลื่อมใสศรัทธาปัจจุบันสิริอายุ เจ็ดสิบหก ปีพรรษา ห้าสิบห้า บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งอายุ สิบห้า ปีณวัดท่าประทับและอุปสมบทสังกัดมหานิกายเมื่อปีพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยเก้า ณ วัดบุญพาพิราม จังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระสิริวุฒิเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น หลวงปู่พระมหาศิลา ศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่นจนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และเปรียญธรรมหกประโยครับพัดปริญญากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรเก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงแรมวัดนิคมคณารามจังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมาเมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้วหลวงปู่พระมหาศิลาได้จาริกแสวงบุญปลีกวิเวกไปหลายจังหวัด เช่นจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคายจังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่าณภูเขาอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายสู่ภูเขาควายสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดินทางไปกับ หลวงพ่อบ้านชาติวัดบ้านชาติจังหวัดร้อยเอ็ด มรณภาพแล้วได้พบกับครูบาอาจารย์มากมาย เช่นหลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงปู่มหาบุญมีสิรินทโร หลวงปู่ลีกุศลทโร และเป็นสาธรรมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูปเช่นหลวงพ่อสมานธรรมรักขิตโต หลวงปู่หนูอินทวันโน หลวงปู่สมศิษย์รักขิสีโล หลวงปู่ล้อมสิวสังวโร หลวงปู่พระมหาศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนาและเรียนอักษร ธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จลุนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหลายฉบับศึกษาจนแตกฉาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาหลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่งจนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพธิสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมากได้กราบนิมนต์ท่า หานอมาจำพรรษาที่วัดโดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวกณสวนสงฆ์บ้านแกเป็ดเหล่าศิษยานุศิษย์ จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวายหลวงปู่ได้จำพรรษาตลอดมาพระธรรมรัตติลดิลกเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรามได้มีความเลื่อมใส ในองค์หลวงปู่ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกริ่งวัดสุทัศน์ และหลายๆวัดในภาคอีสานจะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมปรกแทบทุกงานเนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตาเรื่องพุทธาคมวัดปฏิบัติความเมตตาความสันโดษ และเรื่องญาณหยั่งรู้ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องเล่าพระมหาเมตตาจากท่าน ครั้งหนึ่งมีผู้ศรัทธาท่านหนึ่งเห็นภาพหลวงปู่ศิลาในเฟซบุ๊กไม่รู้จักหลวงปู่มาก่อนคิดว่าหลวงปู่ท่านละสังขารแล้ว แต่เกิดปิติศรัทธาจึงบนบานกับภาพในเฟซนั้นในสิ่งที่ตนทุกข์ใจอยู่ว่า หากสำเร็จจะไปปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่ที่วัดปรากฏว่าทุกอย่างผ่านพ้นได้ตามคำบนประสงค์จึงสุ่มเดามาที่วัด ซึ่งยุคนั้นที่วัดไม่มีรูปเหมือนหลวงปู่เลยมีแต่องค์จริงท่านนั่งอยู่บนกุฏิสองผัวเมียจึงขอโอกาสแก้บนโดยการปิดทองหลวงปู่ก็เมตตาที่วัดพระธาตุมือหลีและธรรมธรรมทยาน จึงมีรูปหล่อหลวงปู่ไว้ให้ท่านปิดทองเชิญทุกท่านกราบขอพร ปิดทองตามอัธยาศัยขอบารมีหลวงปู่คุ้มรอคอนให้ทุกท่านมีโชคลาภอำนาจวาสนาเจริญด้วยอายุวันนสุขะพละประสบสิ่งอันพึงปรารถนาทุกทิพาราตรีการเทินขอขอบคุณ สนุก ดอทคอม และที่มาเพจศรัทธาบารมีหลวงปู่ศิลา สิริจันโท